สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับ วันนี้รายการ Hyper Game TV ผมกับ Noppaton กับคู่หูชื่อแทน
สวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ และ We Love MC นะครับ ก็แต่ว่าเซิร์ฟนี้มันเพิ่งเปิดอาจจะยังมีปัญหา lag เพราะไม่มีโคโลเนี่ยครับ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในวันแรกกันนะครับ โอเคนะครับ เอาแอปเปิลมาจากไหนอะ
โอเค เจอตกอยู่ครับ
เออเนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มละ
อย่างแรก step แรกตัดไม้
ตัดไม้ <coughs> ตัดไม้เอาของครับ
ตัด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 
เพื่อจะทำกล่องครับ แล้วก็ตัด
ลืมไปเรายังไม่มีที่อยู่นะครับ
การตัดที่ดีควรตัดให้หมด คุณคิดยังไงครับกับการตัดไม้
ไอ้เสียเวลาตัดเลย
โอ้อันนี้ไม่ต้องสนใจครับ too many item เฉยๆครับ ไม่ต้องสนใจครับ ผมไงวันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ โอเคครับ ไม่ต้องสนใจครับ ส่วนของที่อยู่ในนี้ผมก็ craft มาอยู่แล้วครับ เออ craft มาก่อนนี้ก็ไม่ต้องสนใจฮะ โอเคครับ อันนี้ได้36ครับ ครับ crafting table วางอย่างนี้ แล้วจากนั้นได้อย่างนี้ เอาอันนี้วางไม้ วาง wooden plank สองอันวางแนวตั้งจะได้ stick อันนี้เขาก็คงรู้กันอยู่แล้วแหละนะ คุณแทน
ฮะ
เขารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมวิธีการ craft เนี่ย
อ่ะฮะ
โอเค มา เรามาเริ่มเล่นกันเลยมา ไป
สักครู่นะครับผมกำลังหาแอปเปิลอยู่
ไอ้เหี้ยจะมืดแล้ว
อ้าวเฮ้ยไม่มีที่อยู่แล้วจะอยู่ตรงไหนล่ะครับคุณไปดิ
เอา เอาแล้ว เอาแล้ว เอาไง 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 เอาไง
ไม่อยู่แล้วขอมุดใต้ดินแล้ว
โอเคแม่มึงผมเจอถ้ำแล้ว เจอถ้ำแล้วตามมา ตามมา
ไหนเอ่ย
เจอถ้ำแล้ว เจอหินแล้วเร็วๆตามมา ตามมา
ไอ้มันจะมืดแล้วเดี๋ยว creeper เดินมางานเข้าเลยครับคุณ
ช่างสิ
ผมใช้ texture pack last day สุดยอดน้ำเขียวหมีขนลุก
อู้ไก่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 
เฮ้ยไก่ตัวอะไรวะเนี่ยไก่หุ่นยนต์
เออ ในกรณีนี้คุณแทนเขาใช้ Texture Pack Last Day อยู่
เฮ้ยไก่เอาของมา
ไก่ก็เลยอาจจะเป็นรูปทรงแปลกๆ
ไก่
จากของเราที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันหน่อย
ไก่เอ้ยมืดแล้ว
โอเคครับ เรามาเริ่มการเอาชีวิตรอดในคืนแรก
ทำไงดีอ่ะ
ไม่การชีวิตรอดในทีนี้ไม่ได้หมายถึงเอาชีวิตรอดในกลางวัน เอาชีวิตรอดในตอนกลางคืน
เอ้ยถ้างั้นผมขออีกก็แป๊บทำกั้นก่อนนะคุณครับหายไปไหนแล้วครับ
ผมกำลังจะไปหาหินครับ
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเอ่ย
ได้อยู่ อ๋อ ผมกำลังจะไปหาหินครับ ลืมไปครับ ใช้TS3อยู่ อู้ skeleton เกิด
มา ผมทำบ้านอยู่แป๊บหนึ่งนะ
คุณแทนครับคุณแทนครับมาอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยครับเร็วครับ
ไอ้ยะ
ผมชักกลัวและวังเวง
ไม่ว่างครับ ไม่ว่างครับทำบ้านอยู่
ถ่านหินมันอยู่ไหนเนี่ย
เอาถ่านหินจากไม้ก็ได้ดิครับเอามาเผาเลย
กาซอมบี้
ช่างมันเลย
<laughs> ว้า skeleton ฮ่าฮ่าฮ่า
ตอนนี้คุณ Noppaton ก็กำลังตายอยู่นั่นแหละ
skeleton ฮ่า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  อู้เจอแกะ
ใครเจอ stone แล้วบอกด้วยนะครับ
เจอแกะ ครับครับผมไม่เจอเลยครับ
โอ้อะไรวะ เร็วครับเข้ามาเร็วเร็วเร็วปิดด้วยปิดด้วย หลบสิครับคุณหลบมาสิเอ้ยอันเลย
โอเคครับ
มองอะไรไม่เห็นเลยคุณมองเห็นผมไหม
ผมมองเห็นคุณโอเคโอเคครับแป๊บนึงเรามาทำที่ขุดก่อน
เฮ้ย ไก่ออกมาได้ด้วย
ทำที่ขุด
คุณ
ทำที่ขุดก่อนแป๊บไม่ต้องเรียกคุณครับคุณเป็นน้องผมต้องเรียกว่าพี่ครับ
ไก่ เนี่ย
โอเคโอเคขุดพื้นดินก่อนเผื่อเจอหิน จะทำเตาเผาแล้วเดี๋ยวเอาทรายมาเผา อุ้ยเจอหินแล้วนี่เจอหินแล้วนี่ขุดหินมาเลยขุดหินขึ้นมาเลย
ทำเป็นบล็อก stone ได้ปะเนี่ย
cobblestone ได้เอาทำได้มาก่อนมาก่อนมาก่อน
โอเคผมขึ้นแล้วนะ1 2 3 พึบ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 
craft เลยครับ
ทำเตา
craft เลยครับเตาทำเตาผิงก่อนเลยเร็วเร็วเร็ว
ได้เตาผิงแล้ว
โอเคเอาไหมผม โอเคดีมากมาที่เหลือผมจัดการเอง โอ้ยผิดอันผิดอัน
โอ้มองเห็นแล้ว
โอ้ยผิดอันผิดอันผิดอันต้องขออภัย
คุณวางสลับได้อีก
<laughs> ก็กูร็อกอะแต่ในกรณี
โลกิต
นี้มันไม่ควรจะใช้คำนี้ครับโอเคครับ ระหว่างนี้เราจะใช้ผมจะไปหาไม้คุณแทนตามผมมา
สักครู่ขอเอาหินก่อนเลยครับ
จะไปหาไม้นะแทน
อ๋อ งั้นน่าจะเล่นแมปก่อนล้างให้มันเข้าไปบรรยากาศดีเลย
คิด อีกทีไปวันไปพรุ่งไปตอนเช้าดีกว่าเจอ creeper
แล้วพี่ Noppaton หายไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างบนเอออยู่ข้างบน
เฮ้ยไฟดับ
กรีดเป็นผู้หญิงไม่ได้
sorry อ๋อถ่านหาย